สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเจอกันอีกแล้วนะคะคลิปนี้น้ำมีมีดควานช้างนะคะ หลวงพ่อเดิมและหลวงพ่อกวยนะคะทุกท่านมาให้ทุกท่านได้รับชมอีกแล้วนะคะวันนี้ค่ะ เรามารับชมมีดหลวงพ่อเดิมนะคะทุกท่านเลยค่ะ อันนี้ด้ามรวมฝัก17นิ้วนะคะทุกท่านนะคะเฉพาะใบมีดก็11นิ้วนะคะ อันนี้จะเป็นปางพระพิฆเนศนะคะทุกท่านด้ามเนี่ยค่ะแกะสลักเนาะไม้ก็จะเป็นไม้ชิงชันไม้ มงคลนะคะทุกท่านนะคะมีพุทธคุณในตัวเนาะนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะเป็นไม้ชิงชันก็จะออกดำๆแบบนี้หน่อยนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะรัดด้วยทองเหลืองนะคะ เรามารับชมข้างในกันนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะมีดหลวงพ่อเดิมยุบต้นๆนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะเหล็กก็จะเป็นเหล็กน้ำพีนะคะทุกท่าน 100% เลยนะคะเนี่ยค่ะ ลายนาคเกี้ยวนาคสมพงษ์นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้ยันตรีนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะเป็นนาคสมพงษ์ณเมตตามหานิยมนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ มีบุญบารมีคนเกงขานนะคะทุกท่านนะคะ ทำการงานใดก็ประสบความสำเร็จนะคะทุกท่านหรือว่าการค้าการขายนะคะ นี่ค่ะอธิษฐานจิตขอนะคะนี่ค่ะข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ มาแบบเดิมๆเลยนะคะเก่ายุบต้นๆเลยนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะมีดเล่มนี้สวยงามมากๆเลยเรามารับชมมีดเล่มที่ซองหลวงพ่อกวยนะคะด้ามรวมฝัก17นิ้วนะคะเฉพาะใบ11นิ้วนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะเป็นมีดหลวงพ่อกวยเนาะนะคะเป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อเดิมนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็น ด้ามก็จะเป็นแกะสลักพระปิดตานะคะทุกท่านเนี่ยค่ะมีความศักดิ์สิทธิ์สวยงามมากๆเลยนะคะเรามารับชมข้างในกันนะคะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนนะคะทุกท่านนะคะใบมีดก็ลงพระคาถาอาคมไว้เต็มเลยนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ นะโมพุทธายะเนาะในยันตรีแล้วก็นะโมพุทธายะลายหน้าเกี้ยวนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ บูชาไปแล้วก็ฝากตัวเป็นศิษย์เป็นลูกเป็นหลานท่านนะคะ ปกปักรักษานะคะให้ไปไหนมาไหนให้ระลึกถึงท่านนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ หลวงพ่อกวยหลวงพ่อเดิมท่านเป็นลูกศิษย์ลูกหากันนะคะ เรามารับชมควานช้างเล่มที่3นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะด้ามรวมฝัก19นิ้วเฉพาะใบ12นิ้วนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยมีดเล่มนี้นะคะแหมก็มีความสวยงามละเอียดมากๆเลยนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะเป็นมีดสองกษัตริย์นะคะตรงนี้เป็นนาคนี่ค่ะแหมนี่เป็นเงินนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะแต่ตรงนี้เป็นแปะตังนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามกลั่นตรงนี้จะบรรจุเกศาหลวงพ่อแล้วก็มวลสารที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะทุกท่านเอาบรรจุลงนี้แล้วก็ท่าน ทำพิธีปลุกเสกนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะเรามารับชมข้างในกันนะคะ นะคะ ลายสิงเหนะคะ ลายยันตีสิงเหนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นะเมตตาเนาะนะคะ เคารพคนเคารพเกรงขานนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ยันตรีนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ลงคาถาอาคมนะคะนะโมพุทธายะนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ลอยลงพระคาถาอาคมไว้เต็มใบเลยนะคะ สันก็จะหนามากๆเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ใบมีดก็จะเงางามสวยงามมากๆเลยใบมีดอาถรรพ์ใบมีดเหล็กน้ำพีนะคะ ทุกท่านมีพุทธคุณในตัวนะคะ มีด เหล็กที่จะเอามาหล่อหลอมเป็นตีใบมีดนี่ค่ะ จะมีมวลสารที่ศักดิ์สิทธิ์หลายๆอย่างเนาะจะมาตีหล่อหลอมเป็นใบมีดค่ะ เป็นมีดที่ อาถรรพ์เป็นมีดที่ศักดิ์สิทธิ์มีพุทธคุณในตัวนะคะนี่ค่ะ เป็นเงาแบบนี้นะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ นี่ค่ะ ลงพระคาถาอาคมไว้นะคะนี่ค่ะ เป็นควานช้างที่ใหญ่นะคะ ทุกท่านด้ามงานะคะ ทุกท่านนะคะ ด้ามงานะคะ เรามารับชมมีดเล่มที่4เนาะนะคะ ด้ามรวมฝักเช่นกันค่ะ19 นิ้วนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ด้ามงาฝักไม้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นมีดสองกษัตริย์นะคะ ทุกท่านตรงนี้เป็นเงินนะคะ เม็ดไข่ปลานี้จะละเอียดมากๆเลยนะคะ กระดูกงูนี่ค่ะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ แหมนี้จะเป็นเงินนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะนี่อันนี้เป็นนาคนะคะ ตรงนี้เป็นแป๊ะตังนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มีความศักดิ์สิทธิ์งาก็จะเป็นงาเก่างาแก่งาใหญ่มากเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ด้ามเขาจะสวยงามมากๆเลยนะคะ เรามารับชมข้างในกันนะคะ ลาย ยันตีสิงเหนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ มีดอย่างเงี้ยหายากมากๆเลยนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นลายน่องสิง เสมาใบโพหรือว่าหน้าเกี้ยวนะคะ แบบนี้แต่แบบเนี้ยพุทธคุณสูงส่งมากๆเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยลงพระคาถาอาคมไว้นะคะ ทุกท่านข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนปิดด้วยเงินนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มวลสารไม่ว่าเกศาหลวงพ่อนะคะ มวลสารต่างๆ ที่บรรจุลงตรงนี้ หลวงพ่อท่านจะทำพิธีปลุกเสกแต่ละรอบละรอบนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เหล็กก็จะเป็นเหล็กน้ำพีนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นเหล็กอาถรรพ์เป็นเหล็กศักดิ์สิทธิ์นะคะ มีพุทธคุณในตัวนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ท่านใดสนใจทักทายมาหาน้ำนะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดควานช้างทั้งนั้นนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ จะสวยงามมากๆเลยท่านใดมองหามีดควานช้างอยู่นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ โทรมาหาน้ำได้เลยหรือว่าทักทายกันหรือว่าโทรมาราคาพูดคุยกันได้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ท่านใดสนใจทักทายน้ำมานะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ